ฉีดเข็มสามผ่านมาสิบวันสามารถติดเชื้อได้หรือเปล่า ฉีดเข็มสามไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันก็ติดได้ค่ะ เข็มสามไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ เราจะต้องพูดก่อนว่าเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้เรา รู้แล้วว่าวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเฉพาะเดลต้าเนี่ยวัคซีนจะป้องกันอาการหนักแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตค่ะ อ่าคนไข้ติดเชื้อจะตกใจมาก คนไข้คะ ถ้าคนไข้เป็นคนไข้ที่แข็งแรงดี อายุน้อย ไม่มีโรคประจำตัว ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ถ้าติดโควิด โอกาสที่จะเสียชีวิตสำหรับภูเก็ตเนี่ย ตอนนี้ โอ้โห น้อยมากๆมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คนไข้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคนไข้ผู้สูงอายุ ข้อที่หนึ่ง ผู้สูงอายุก็ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ข้อที่สอง เป็นคนไข้ที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นโรคปอดเรื้อรัง ไตวายเรื้อรัง โรคมะเร็ง คนไข้ติดเตียงนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่แข็งแรงดีฉีดวัคซีนครบแล้วติดเชื้อโควิด ไม่ต้องกังวลมากนะคะคือบางทีเราจะรู้สึกว่าเราแน่นหน้าอกมากเลยพอผลบวกออกมา คือมันเป็นความรู้สึกกังวลจนเราแน่นหายใจไม่ออกนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆ ถ้ามันดีขึ้นหายใจคล่องขึ้น แปลว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ เชื้อมันเข้าปอดนะคะ แล้วก็โรคโควิดสามารถหายได้เองภายใน สิบถึงสิบสี่ วัน อาการก็จะดี คือ สิบสี่ วันเนี่ยเชื้อก็ สิบ วันเนี่ยเชื้อก็จะเริ่มหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลือเป็น ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีอาการอะไรเลย สามารถรักษาตัวกักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ไม่จำเป็นจะต้องรีบเข้ามารักษาในโรงพยาบาล เอ่อ ขออนุญาตเก็บเตียงที่โรงพยาบาลไว้สำหรับคนไข้หนัก สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและพ่อแม่ของเราที่จำเป็นจะต้องต้องการเตียงจริงๆนะคะ